คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่มีความเกี่ยวเนื่องกับผีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
โอ้ยอันนี้น่าตื่นเต้นมากครับ
น่าสนุกเพราะว่ามันเป็นอีกหลายเรื่องที่มันมี หลายรูปแบบในเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องของการทำบุญต่ออายุ
ฮะ ครับ
โอ้มันอย่างเช่น
อืม
การไปนอนในโรงอันนี้เกี่ยวผีแน่นอนนะครับ
อืม
หรือว่าการปล่อยนกปล่อยปลา
ครับ
ปล่อยปลาไหลเคย
แต่ละชนิดนี่เขาก็จะมีเคสต่างกัน
อ่าปล่อยกี่ตัวปล่อยเท่าไหร่เลขคู่เลขคี่อะไรผมไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
อ่า ฮะ ครับ
อันนี้ต้องถามทางอาจารย์
แต่ส่วนใหญ่อะเริ่มต้นเนี่ย
อือฮึ
มาจากอาจจะไปทายดูดวงมาแล้วบอกว่า
อืม
คุณจะประสบอุบัติเหตุคุณจะตายก่อน
ต้องไปแก้
ก็เลยตกใจหรือปีชงปีอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันแก้ได้จริงเหรอครับ
คือต้องบอกว่าเราต้องนิยามคำว่าต่ออายุก่อน ถ้าต่ออายุก็แปลว่า เรากำลังจะสิ้นอายุหรือเรากำลังจะตาย
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงความตายปุ๊บก็แน่นอนว่าตัวที่ทำให้เราตายตามหลักของกรรมก็คืออุปฆาตกรรม ซึ่งเราเรียกว่ากรรมตัดรอน ซึ่งอาจจะเกิดมาจากเจ้ากรรมในอดีตเจ้ากรรมนายเวรในอดีต
อืม
หรือว่าเกิดจากผลกรรมที่มาส่งผลนะตรงนั้นทำให้อยู่ดีเราเดินเดินอยู่รถชนตายบ้าง ป่วยตายบ้างอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่พยายามทำบุญต่ออายุคือต้องการจะแก้อุปฆาตกรรมตรงเนี้ย ซึ่งวิธีการแก้นะจริงๆตัวที่ค่อนข้างตรงประเด็นที่สุดก็คือการ ปล่อยสัตว์
อืม
ปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่านี่ต้องเน้นว่ากำลังจะถูกฆ่าจริงๆ ไม่ใช่แบบว่าเอามาขายตามวัดแล้วก็ซึ่งอันนั้นมันก็วนอยู่แล้วอะซึ่งอันนั้นก็ได้อานิสงส์ในการช่วย แต่ว่าถ้าจะเน้นในการต่ออายุจริงๆอะต้องอย่างเช่นไปตามตลาดสดกำลังเห็นคนกำลังจะทุบหัวที่ร้านนี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ขอซื้อมาเลย
อืม อืม
คือจำนวนไม่จำเป็น
ครับ
ต้องซีเรียสเอาตามที่เราสะดวกในเรื่องของงบประมาณเสร็จแล้วก็ขอซื้อมาเลย เพราะนั่นคือเขากำลังจะตายเราช่วยตรงนั้นได้อานิสงส์ของชีวิตทานคือช่วยต่อชีวิตเขา
ครับ
แล้วเราเข้ามาปล่อยเนี่ยก็จะทำให้ แก้บรรเทาผลของอุปฆาตกรรมคือทำให้กรรมตัดรอนเนี่ยมันถอนออกไปได้
อืมทำบุญต่ออายุ
หายากนะเดี๋ยวมี
อันนั้นจะยากหน่อย
action ด้วยนะ action เอ๊ะเอ๊ะ พอคนเดินผ่านเอ๊ะเอ๊ะอยู่อย่างเงี้ยอืมอ่า
อาจจะไม่ต้องถึงกับขั้นเงื้อแต่แบบเรารู้ว่าเดี๋ยวจะต้องตายแน่ๆหรือบาง
มัน
อ่า
ใช่มันเหมือนเอามาทำ
ถ้างั้นไป
เหมือนอย่าง
อาหาร
ภัตตาคารที่เขามีปลาสดกุ้งสดที่เตรียมที่
หรือ
เราก็ไปซื้อมา
หรืออย่างพวกโรงฆ่าสัตว์เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีที่แบบว่าคือยังไงไอ้ควายตัวเนี้ยวัวตัวเนี้ยมันต้องตายแน่ๆเพราะฉะนั้นเราก็ไปไถ่มาซึ่งนั่นแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพเหมาซื้อทั้งตัวเพราะมันแพงใช่ไหมเราแค่มีส่วนร่วมกับเขาก็
ถ่าย ชีวิต ครับ
ครับ
ใช้ได้เหมือนกัน
อืมก็คือการทำบุญต่ออายุ
ก็คือแล้วการไปช่วยชีวิตคนหรือสัตว์ที่กำลังจะตายอันนี้ก็ถือว่าโดยตรงเลยใช่ไหม
มันมีหลายรูปแบบ
ใช่อันนี้คือตัวโดยตรง
เช่นแบบหมาตกท่อแมวกำลังจะอยู่กลางถนนแล้วเราไปช่วยอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสทำอย่างน้อย ถ้าไม่มีเวลาเลยอย่างน้อยวันเกิดเนี่ย
ครับ
ทำสักปีละครั้ง เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าไอ้อุปฆาตกรรมที่มันตามเรามาเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้น play safe ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวนี้การปล่อยปลาปล่อยสัตว์บางครั้งก็มีมูลนิธิที่เขาทำแล้วก็แค่โอนเงินไปร่วมกับเขาแล้วอธิษฐานร่วมกับเขาก็ใช้ได้ หรือถ้าเราไปตลาดแล้วไปเจอมาปล่อยจริงๆก็โอเค
อืม
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือถ้าปล่อยอาจจะต้องมีความรู้ได้ด้วย อย่างเช่นเอาปลาไปปล่อยตรงนั้น แล้วปรากฏว่ามันโดนกินตายหมด หรือว่าเอาเต่าไปปล่อยในที่ที่มันอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนี้อาจจะต้องศึกษาก่อนนิดนึงเพื่อความชัวร์ว่าปล่อยแล้วเขามีชีวิตจริงๆไม่ใช่ไปปล่อยแล้วตายต่อ
เคยเคยเหมือนกันซื้อเต่ามาเนี่ยแหละจะมาปล่อยครับแล้วก็ไปหาสระไม่เจอปล่อยอยู่ในไอ้ตุ่มเนี่ยแหละ
ครับ
ปรากฏเต่าจมน้ำตาย
อืม
เออเต่ายังจมน้ำตายเพิ่งรู้เหตุการณ์นั้นก็เลย
มันจะมีเต่าบกเต่าอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยรู้ว่าเต่าอ่ะมันว่ายน้ำไม่ได้ตลอดไอ้เราก็
อืม
กลายเป็นตายอ่ะ
ผมมันเคยไปปล่อยปลาครับปล่อยปลาที่แถวๆวัดวัดหนึ่งข้างคลองแสนแสบ
ครับ
แล้วเราซื้อมาเสร็จแล้วเอาไปปล่อยที่ท่าเรือ
ครับ
โอ้โหน้ำดำดำไม่รู้ปลาจะรอดไม่รอดบางทีเราก็
นะ
แต่ว่าก็โอเคอย่างน้อยก็เหมือนเป็นอิสระให้เขาดีกว่าการที่เขาจะอยู่ในถุงแล้วก็ไปอยู่ในน้ำต่อให้น้ำมันจะเสียอะไรแต่ก็น่าจะเป็นอิสระมากกว่าเราก็คิดไปในทางที่ดีอะเนาะในการทำบุญอืม
ครับ เอาแล้วอย่างเราคิดในทางที่ดีแล้วเราไปไหว้เสร็จปุ๊บหน้าวัดมีนกที่เขาลือนว่าชอบให้ยานก
อืม
มันขนาดนั้นเลยฮะให้ยาเสพติดเพื่อให้มันบินกลับมาใหม่
มันก็มีนะแล้วแต่บางที่
เปิดไปก็เท่านั้นแล้วมันก็ไปบินไปหาเจ้าของ
เขาก็ทำให้ตัดเอ็นแล้วบินไม่ได้ไกลอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เอ้ยแล้วอย่างนี้เราถือว่าเราได้บุญไหมฮะ
แต่ว่าตัวเราเนี่ยได้อยู่แล้วเพราะจิตอย่างที่บอกคือการได้บุญไม่ได้แปลมันอยู่ที่จิตเราตั้งใจเพราะฉะนั้นตั้งใจอยากจะปล่อยอยากจะช่วยบุญเกิดแล้วส่วนไอ้คนที่ทำให้มันไม่ดีเนี่ยมันรับกรรมไปใน
อ๋อ
นั่นแหละ
ส่วนนั้น
อ้าวอย่างนี้อันนี้ถามนอกเรื่องสมมุติว่าเราไปช่วยเพื่อน
นั่นนะ
ช่วยอะไรก็ได้ช่วยเขาสร้างงานสร้างอะไรเงี้ยแล้วจิตเราพองโตเงี้ยเราถือว่าเราได้บุญไหมฮะ
ได้เพราะบุญมันคือความสว่างสบายของจิตเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยด้วยเจตนาดีต่อให้ช่วยไปแล้วไอ้เพื่อนนั้นมันจะหักหลังเราก็เป็นกรรมของเขาแต่ว่าจิตเราได้แล้วเพราะฉะนั้นอย่างบางคนเนี่ยชอบกังวลว่าเฮ้ยฉันไปใส่บาตรพระจริงพระปลอมผมแนะนำเสมอว่าไม่ต้องกังวล
ครับ อืม ฮะ ครับ
แค่เรานึกจะใส่บาตรเนี่ยเรานึกเลยว่าเราใส่บาตรพระอรหันต์ใส่บาตรพระพุทธเจ้าใส่ไปเลยถ้าท่านดีก็ดีทั้งคู่ถ้าท่านไม่ดีท่านลงนรกของท่านเรื่องของท่านแต่เราได้เต็มๆแต่
อืม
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 ถ้าเราไปนั่งกังวลเอ๊ะดีไม่ดีต่อให้พระอรหันต์มาใส่บาตรต่อหน้า เราก็ได้บุญไม่เต็มเพราะจิตเราพะวงจิตเราไม่สบายเพราะฉะนั้นต้องทำจิตเราให้อันนี้คือเคล็ดสำคัญเลยในการทำบุญทุกอย่างคือจิตต้องสบายตั้งแต่ก่อนทำขณะทำแล้วพอหลังทำมานั่งนึกก็ยังรู้สึกยินดีอันนี้เป็นเคล็ดที่จะทำให้ตัวบุญเนี่ยมันเต็มที่
อืม ครับ
ต่ออายุนี่สัตว์ใหญ่สัตว์เล็กนี่มีผลต่อการต่ออายุไหมครับ
จริงๆมันก็ได้หมดนะแต่ว่าเขาก็ถือว่าถ้าเป็นสัตว์ใหญ่มันก็จะมีอานิสงส์ของ ตัวความเป็นสัตว์ใหญ่มากกว่าแต่ว่าถ้าจริงๆขนาดหลวงพ่อฤาษีเองตอนที่ท่านหลวงพ่อปานให้ไปปล่อยท่านก็ปล่อยแค่ปลาช่อนปลาอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตเหมือนกับเงินเหมือนกันคือเราทำบุญบุญใหญ่บุญน้อยไม่ได้อยู่ว่าเงินเยอะหรือน้อยแต่อยู่ว่าจิตเรายินดีกับการทำบุญนั้นมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นต่อให้เราเป็นเจ้าภาพปล่อยวัวตัวละแสนทั้งตัวแต่เราทำโชว์ในขณะที่บางอันเราเห็นปลามันตกอยู่เราเอาไปปล่อยด้วยความสบายใจอันนั้นได้บุญกว่า มันอยู่ที่จิต
อืม
แล้วแต่ละสัตว์แต่ละอย่างมีประเภทใช่ไหมฮะ
ครับ
ปล่อยเต่าจะอายุยืนต่ออายุ
เออ จริงๆอันนั้นต้องบอกว่าไม่ค่อยมีผลเป็นสิ่งที่มาตั้งกันทีหลังแต่ถามว่ามีผลไหมมันก็มีผลบ้างถ้าเราเชื่ออย่างเช่นพอเราปล่อยเต่าแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตฉันจะยืนนานจิตมันฝากกระแสที่ฐานเราไปในนั้นมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆมันไม่จำเป็นจะปล่อยเต่าปล่อยปลาปล่อยอะไรพวกนี้ได้หมดมันเหมือนกัน
เต่าตัวเล็กตัวใหญ่ อ่า ครับ ปล่อยเต่าปลาไหลนะฮะ
มันก็จะไหลอะไรอย่างเงี้ยเลย
ให้ไหลลื่นชีวิตไหลลื่นเนี่ยผม
จริงๆไม่เกี่ยวหรอกทำบุญน่ะมันไหลลื่นอยู่แล้ว
มันจริงนะว่ามันเป็นคำ ศัพท์ไทยอ่ะ
ครับ
มันเป็นศัพท์
อืม
ปล่อยหอยขมชีวิตจะได้ไม่ขมขื่น
ไทย เขาตั้งให้เราปล่อยเยอะๆไง
ถ้าหอยตัวนั้นภาษาฝรั่งมันไม่ได้เรียกว่าขมอ่ะมันจะเป็นไงอ่ะ
มันเป็นการตั้งเพื่อให้เราอยากทำแต่จริงๆอย่างที่บอกคือปล่อยอะไรก็ได้ต่อให้ปล่อยนกปล่อยอะไรแต่ว่าบางอานิสงส์มันก็จะมีแต่ละอันกันไป
อืมปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ย
ปล่อยอันนั้นก็
อันนั้นอาจจะไม่ได้
<laughs> ไม่เกี่ยว
ช่วยได้เยอะเหมือนกันถ้าไม่คิดดอกเบี้ย
นะอันนั้นก็จะดีครับ
แล้วมีอันนี้ ไฮไลท์เลย เข้าไปนอนในโลงศพครับ
เออ มันยังไงมันช่วยได้เหรอ
แล้วก็แก้เคล็ดไงก็ไหนไหนคุณจะตายแล้วคุณก็ไปทำเป็นหลอกไงเหมือนตายหลอก
อืม
เออ
มันช่วยได้เหรอครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าไปนอนในโรงเฉยๆเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อืม
เขามีพิธีด้วยนะครับ
การ เขาจะมีพิธีแต่ว่า
เขาจะมีพิธี
มันได้ผลก็เพราะว่าไอ้คนที่ไปนอนในโรงส่วนใหญ่ไปนอนที่วัด
ครับครับ
แล้วพอไปนอนเสร็จก็ต้องแบบบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเสร็จแล้วปุ๊บลุกขึ้นมาก็ต้องถวายสังฆทานต่อมันได้บุญตรงนั้น
อืม อืม
อืม
แล้วทีเนี้ยไอ้คนที่ไปนอนในโรงเนี่ยส่วนใหญ่พอนอนปุ๊บจิตมาระลึกถึงความตายพอจิตระลึกถึงความตายมันไม่ประมาทในชีวิตไง
ครับ
อืม
พอคนมันเหมือนคนจะตายแล้วอ่ะมันนึกเฮ้ยเฮ้ยฉันจะตายแล้วเหรอวะเฮ้ยนี่พระอยู่ตรงไหนฉันเคยทำความดีอะไรมาบ้างตรงนั้นอ่ะคือทำให้เรา มีจิตที่ดีขึ้นและทำให้มันต่ออายุได้แต่ถ้าเกิดไปนอนเล่นในโรงเฉยๆอันนั้นไม่มีประโยชน์
อืม ครับ
อืมอันนี้ก็คือเขาก็มีพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อะไรเลย มันเป็นเคล็ดเพื่อให้เราระลึกได้ง่ายขึ้นเฉย
อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันสามารถประยุกต์อย่างอื่นก็ได้ทำบุญ
ๆใช่เพราะยังไงก็ต้องทำบุญต้องอะไรคือจุดสำคัญคือปล่อยชีวิตสัตว์แล้วก็การทำสังฆทานตัวนี้มันมีอานิสงส์ค่อนข้าง
ครับ
ชัดเจนได้ผลทันทีเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือถ้าไม่มีเวลาอย่างน้อยสักปีละครั้งช่วงวันเกิดอย่างเงี้ยไปทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ไปทำสังฆทานไปอะไรประมาณนี้ด้วยความตั้งใจก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าวิธีการต่ออายุที่ง่ายที่สุดและทำได้สม่ำเสมอคือการสวดมนต์
อืม ครับ
เพราะว่าการสวดมนต์แผ่บุญเนี่ยจิตมันจะบันทึกบุญอยู่ตลอดเวลาพอจิตเราบันทึกบุญปุ๊บจิตเราดีมันก็จะฟอกให้ธาตุเราดีคือเราจะไม่ค่อยเครียดเพราะฉะนั้นพอเราไม่เครียดไม่อะไรโอกาสที่จะเจ็บป่วยมันก็ยากขึ้นคือเราร่างกายแข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้วพอเราสวดมนต์ปุ๊บเราแผ่บุญให้กับเทพพรหมทั้งหลายไอ้พวกสิ่งไม่ดีต่างๆที่จะมาทำร้ายเรามันก็ทำร้ายเราได้ยากขึ้นหรือถ้าเกิดกรรมชั่วจะมาจิตเรานึกถึงความดีอยู่กรรมชั่วมันก็มายากขึ้นอันนี้จะเป็นวิธีการต่ออายุที่ทำได้ตลอดเวลาแล้วก็ได้ผลระยะยาวกว่า
อืม
มีสุดท้ายแล้วคำถามนอกเรื่องสุดๆเลย
ครับ ครับ
เวลาเราจะไปทำบุญแล้วเราไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ผมมันคิดอยู่ตลอดสมมุติว่าเราไปที่โรงงานเขากำลังจะฆ่านะครับแล้วเราไปไถ่ชีวิตเสร็จแล้วเราเอาตัวมันมาแล้วยังไงต่อฮะเลี้ยงไว้ที่บ้านก็เลี้ยงไม่ได้ก็ปล่อยไปเดิน
อ๋อ ไม่ส่วนใหญ่เขาจะต้องมีพวกเอาไปให้เกษตรกรที่จะต้อง
แล้วเกษตรกรก็เลี้ยงเสร็จก็เอาไปเข้าโรงต่ออย่างเงี้ย
เขาจะมี เขาจะมีให้เซ็นสัญญาว่าจะต้องเอาไปใช้เพื่อทำนาหรือเพื่อเลี้ยงดูอย่างเดียวเท่านั้นอะไรประมาณนี้เขาจะมีเดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็นสัญญาชัดเจนเพราะว่า
อืม อืม
อ๋อ
ค่อนข้างมีคนทำกันเยอะ
อืม
เราก็ต้องเลือกหน่อย
จะได้ไม่เอามาหมุนเวียน
จะได้ไม่เอามาหมุน
ทีนี้มันก็จะมีแบบโรงงานที่เพาะโดยเฉพาะเลยอ่ะเหมือนทำเล่นใหญ่ทำเป็นจะฆ่าแต่ว่าไม่ได้ฆ่าเพาะมาเพื่อให้ไถ่โคกระบือ
มันก็มีบ้างอย่างบางที่ผมก็จะเห็นว่าพอคนไหนไปติดต่อไปบ่อยเขาก็จะโทรหาคนนั้นตลอดพี่ผมจะฆ่าแล้วนะ
ครับ เอ้ย
อะไรเงี้ยแล้วคนนี้บอกเอ้ยฉันจะต้องทำเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือเหมือนกับใส่บาตรพระปลอมอ่ะ
ฮะ
ถ้าเราตั้งใจจะช่วยเขาจะฆ่าไม่ฆ่ามันเรื่องของเขาแต่
อื
อืม
เราได้บุญเต็มๆเพราะเราตั้งใจจะช่วยเพราะฉะนั้นอย่า
ม ครับ
ครับ
ไปกังวลตรงนั้นเพราะว่าถ้าไปกังวลตรงนั้นเนี่ยจิตมันจะฟุ้งแล้วทำให้เราได้บุญไม่เต็มที่
อืม ครับ
ถ้าเขาหลอกเราอ่ะความซวยอยู่ตกอยู่กับเขา
ครับโอเคหลายคนที่สงสัยเกี่ยวกับการทำบุญต่ออายุก็น่าจะได้เคลียร์หลายๆจุดนะครับ
มีอันนี้อีกนะเออนึกได้หมาที่เขากำลังจะเอาไปฆ่าเพราะว่ามันโรคโลกอ่ะ
ครับผม ครับ
ก็ไปไถ่มันงั้นมาก็ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหนต่อนะ
ก็ได้แต่เราก็ เอาจะไปไว้ไหนอาจจะลำบากได้
อันนั้นก็ เออ
ครับโอเคนะครับก็เป็นว่าขอบคุณทุกคนที่กำลังติดตามดูรายการ GHOST GURU ของพวกเรานะครับทางช่อง YouTube GHOST GURU ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณสำหรับคำถามวันนี้นะครับการต่ออายุโดยการทำบุญเนี่ยถ้าใครยังมีอะไรที่คาใจอยู่ไปคุยพวกเราได้ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ